เออหนึ่งสองสามตัวนี้จ้ะแมนเห็นมันจะแมนมันก็ให้อยู่หั่นล่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนๆมาพบพ้อกันอีกแล้วกับสาวไทยไกลบ้าน Channel มื้อนี้มีแนวกินหลายอย่างหลายแนว ที่จัดให้เพียนรักหมู่ผู้ใดก็ไปกินข้าวบ้านครอบครัวเบิดเพราะว่ามันเป็นหน้ากินไข่หน้า Easter เนาะเพิ่นหยุดล่องล่องเลียดิดหรือว่าหยุดยาวยาวจ้ะนี่มีหยังสิให้กินเอ่อให้เบิ่งให้นี่ อันนี้จ้ะอันเขาเอิ้นหยังวะเอ่อลาบ ลาบ กุ้งกับปลาหมึก อันนี้ก็คือลาบหมู อุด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 อันนี้ก็คือปลาที่ไปตักเมื่อวานเมื่อก่อนจะตูบักใหญ่หนึ่งโอ้ยผู้ใดอยู่ทางหันไก่อันเอามือจับให้เบิ่งแน่นะตัวใหญ่ขนาดใด วะ ตัวใหญ่ใหญ่แห้งยังวะ ใหญ่คักใหญ่แน่